เอกไปทำงานอยู่ต่างประเทศและได้เมียฝรั่ง เธอเป็นสาวออสซี่ชื่อว่าแมรี่ ทั้งคู่คบกันได้สักพักใหญ่แล้ว วันหนึ่งแมรี่เอ่ยปากบอกว่าอยากกินอาหารฝีมือแม่ยาย แมรี่ชอบอาหารไทยมาก เธอมักจะไปกินที่ร้านอาหารไทยในออสทุกสัปดาห์ และนั่นก็ทำให้แมรี่รู้จักกับเอก เอกบอก เอกแอบจองตั๋วเครื่องบินให้แล้วนะ กะจะมาเซอร์ไพรส์วันนี้เหมือนกัน แมรี่ดีใจกระโดดกอดเอก เอกไม่รอช้ารีบโทรหาคุณลินดา แม่ผู้บังเกิดเกล้าทันที ว่าจะพาว่าที่ลูกสะใภ้ไปหา แม่ทำอาหารไทยรอได้เลย แมรี่เสริมว่า I like spicy นะแม่ยาย หนูขอแบบ Full power เลย 6 ชั่วโมงต่อมา แมรี่มาถึงบ้านเอก คุณลินดาว่าที่แม่ยาย เตรียมอาหารไทยแบบจัดเต็มให้ คุณลินดาแม่เอกรีบ present ทันทีว่า นี่จ้ะต้มแซบหมูแบบ spicy ไทย original เอกบอกขอไปตักข้าวสำหรับ 3 คนแป๊บนะ แมรี่คิดในใจ คนไทยจริง ๆ แล้วกินจืดนี่เอง น้ำซุปใสมาก แมรี่ค่อยๆ ซดน้ำเข้าไป ซูดดืด แมรี่เริ่มตระหนักแล้วว่ามันไม่จืด แต่ก็ต้องฝืนกินจนหมดถ้วยที่คุณลินดาตักแบ่งมาให้ 10 วินาทีต่อมา แมรี่นั่งหน้าแดงเหมือนทาไวน์เหงื่อออกเหมือนคนวิ่งมาราธอน ลิ้นห้อยเหมือนหมาหอบ ลินดาอุทานมาว่า โห อร่อยจนลิ้นห้อยเลยเหรอ เดี๋ยวแม่ทำเล้งแซบให้นะ you know เล้งแซบ แมรี่ส่ายหน้า คุณลินดาดีใจมาก รีบวิ่งเข้าครัวสวนกับเอกที่กำลังออกมา เอกกลับมาเห็นซุปต้มแซบในถ้วยแบ่งของแมรี่หมด และเห็นสภาพนั้น แมรี่อุทานแบบไม่เป็นภาษา เสียงสั่นเครือ เอก This is not food, this is punishment. เอก นี่ไม่ใช่อาหารแล้ว แม่คุณต้องการลงโทษฉันแน่ เอกได้แต่หัวเราะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น และพยายามอธิบายว่าคนไทยกินเผ็ดมาก ต่างจากเมืองที่เราอยู่ เวลาที่แมรี่มากินอาหารไทยที่เอกทำงานนั้น เขาปรับสูตรให้ต่างชาติกินได้ ทั้งคู่เลยพากันหัวเราะเสียงดัง คุณลินดาที่ไม่รู้เรื่องก็เห็นว่าทั้งสองมีความสุขดี เลยไม่ได้มองเล้งที่กำลังปรุงอยู่ และในมือยังคงเทพริกป่นลงไปในหม้อเรื่อยๆ ขอให้เธอปลอดภัยนะแมรี่ เช้าวันถัดมา เอกพาแมรี่ไปที่ตลาด ผ่านแผงผลไม้ เอกเกิดปวดท้องกระทันหัน เพราะเมื่อวานช่วยแมรี่กินเล้งแซบฝีมือแม่จนหมด เลยขอแมรี่ไปเข้าห้องน้ำด้วยสีหน้าอัดอั้นสุดขีด ระหว่างที่รอเอก แมรี่ก็เห็นกล้วยที่ป้าจ้อยขายอยู่ เดินจ้วงเข้าไปหยิบกล้วยจากหวีดดึงขึ้นมาลูกหนึ่ง ด้วยความที่แมรี่เป็นฝรั่งตัวใหญ่และแรงเยอะ เลยเผลอบีบกล้วยจนเละ ชาวบ้านที่เห็นต่างก็ทำหน้าว่าซวยละ เพราะป้าจ้อยแกปากค่อนข้างแรง ด่ากราดแต่ใจดี ป้าจ้อยงงกับเหตุการณ์และไม่ได้ตอบอะไร แมรี่ถามต่อ "I'm sorry, how much?" ป้าจ้อยอุทานเบาๆว่า เฮ้อ กล้วยกูแบนแน่ๆ แมรี่ได้ยิน "Oh, you English very well." ป้าจ้อยอ้าปากค้าง เพราะฟังไม่รู้เรื่อง แต่แมรี่ไม่ได้สนใจ และยังคงดูผลไม้ต่อไป แมรี่จำไม่ได้ว่าภาษาอังกฤษมังคุดเรียกว่าอะไร เลยยกมืออีกข้างชี้ถามป้าจ้อยว่า Is this mango? ป้าจ้อยที่อารมณ์เสีย จากการที่มีฝรั่งมาดึงกล้วยและบีบเละ อุทานต่อว่า Mango ส้นตีนดิ แมรี่ทำท่าดีใจ Yes, it is mangosteen. แมรี่เริ่มตระหนักว่าคนที่นี่เก่งอังกฤษกันพอตัว แมรี่ยังคงยืนดูผลไม้ พลางเหลือบไปเห็นมะละกอ แมรี่จำได้ว่าเคยกินส้มตำแต่ลืมไปแล้วว่ามันชื่ออะไร เลยเอามือหยิบมะละกอขึ้นมาถามว่า What this? แต่ลืมไปว่ามือนั่นเลอะอยู่ป้าจ้อยเห็นแล้วโกรธ พลางยกสากข้างกายขึ้นมาจะฟาด ชาวบ้านที่ดูอยู่ก็ตะโกนแล้วกรูกันเข้ามา ป้าอย่า แมรี่ทำหน้าอ๋อทันทีอ๋อ yes Papaya พลางก้มหัวขอบคุณทุกคน และชื่นชมพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นว่าเก่งอังกฤษกันเสียเหลือเกิน แมรี่ดีใจมาก เอกเห็นว่าคนมุงแมรี่เต็มเลยเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น แมรี่ก็เล่าให้ฟังว่าคนที่นี่สื่อสารอังกฤษเก่งเนาะ แต่พอเอกหันมองป้าจ้อยกลับไม่เป็นเช่นนั้น ป้าจ้อยโดนชาวบ้านขวางไว้อยู่ แล้วรีบๆไล่ให้เอกพาแมรี่ออกไป และเช้าตรู่วันถัดมา คุณลินดามาช้อปปิ้งที่ตลาด และเล่าเรื่องลูกสะใภ้ให้ชาวบ้านฟัง ว่าลูกสะใภ้น่ารักอย่างนั้นอย่างนี้ ซื้อของมาฝากเยอะแยะเลย เนี่ยนะ พรุ่งนี้ก็จะกลับต่างประเทศกันแล้ว ชาวบ้านได้แต่แซวว่าแหมโชคดีจัง ที่ลูกแกยังคบกับพลอยมันอยู่ คุณลินดารีบสวนไปเลย โอ้ยยายพลอยนั่นหรอ เลิกกันตั้งแต่ถึงต่างประเทศวันแรกแล้ว นี่ลูกสะใภ้ฉัน ฝรั่งแท้ พร้อมกับชูโทรศัพท์ในมือให้ทุกคนดู ชาวบ้านหน้าถอดสีป้าจ้อยได้ยินแล้วกัดฟันพูดอ๋อฝรั่งแท้ ลูกสะใภ้แกนี่เองยายลินดา